เป็นบุพเพสันนิวาส มาแต่ชาติก่อนฟ้า ตะเภาทองน้องนาง ได้เป็นผู้สร้างผู้สม ที่เสี่ยงตาย ว่ายน้ำ ลงไปถึงถ้ำอาถรรพ์ ก็เพื่อน้องเท่านั้น ที่ผูกพันเหนียวนม ถึงตัวจะตายก็ช่าง ขอเพียงได้นางมาชม
ฉากสองพบกับพระเอกกับนางเอกคู่ต่อไปนะ
แม่เนื้อเรือเมืองพิจิตร แม่อย่าไปคิด หวั่นใจ
จะเชื่อได้ อย่างไร ว่ารักจะไม่ แล้วลง
ต่อหน้าพระแม่คงคา รับรู้สัญญา ด้วยคำ
จะลงเรือ ร่วมลำ ที่ยาได้ทำเรือลม
เชิญแม่สะเพาเป็นนาย พ่อไกลกับพาย ให้นาย
เดี๋ยวจะไม่ถึงปลายทาง พี่อย่าใช้กำลัง ห่างโห
พละกำลังพี่เรือ สะพายเรือโต ลง
วิชาสุด อ่าลำดับต่อไปเราจะได้ มีลำตัดบ้านๆนะครับ ขอเชิญ ขอของทีม
เอาละครับก็มีข้อเพลงเรื่องเพลงนะครับแล้วที่เรื่องของการแสดงกันนะครับ เชิญจิต ใจ เชิญไป จะไปเที่ยวเล่น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่นที่สวนใจ เชิญจิตใจ ไปไปเที่ยวเล่น เชิญจิตใจ ไปไปเที่ยวเล่น ลมพัดเย็นเย็น เย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่นที่สวนใจ เชิญจิตใจ ไปไปเที่ยวเล่น เชิญจิตใจ ไปไปเที่ยวเล่น ลมพัดเย็นเย็น เย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่นที่สวนใจ ฟังผู้ฟังที่คำคือขอยกขึ้นบรรทา
มาฟังลำตัดพัฒนามีลายใหม่
ไม่ คือบทเลย ไม่ลืมนะว่าไม่ว่าอะไรว่า ท่านผู้ว่าที่ครับคือยกมือขึ้นบรรทา
มาฟังลำตัดพัฒนามีลายใหม่
การละเล่น การละเล่นอีกว่าจะนำมาถึงความสุข
ฟังกันแบบสนุกสนุกให้ทันยุคทันสมัย ผู้หญิงฟังได้
ผู้ใหญ่ฟังดี
มาเสริมสร้างศักดิ์ศรีบารมีของไทย
มันช่วยเสริมความสร้างเป็นแนวทางหา
ฟังกันเล่นคิดไม่มีพิษไม่มีภัย
เพื่อพักผ่อนหย่อนอารมณ์มาที่มาชมลำตัด
แต่เสียงดังฟังชัดเป็นสมบัติของไทย
ได้ฟังเอา เพื่อพักผ่อนหย่อนอารมณ์มาที่มาชมลำตัด
แต่เสียงดังฟังกันชัด
อย่าง เดิน มันคงไม่แน่นอน ใจอกหักในคำตลอด หากสุนทรคาถาให้
ก่อนประนมต้องศีรษะ ขอคารวะท่านผู้ฟัง
ทำซ้ายขวาหน้าหลัง หากผิดพลั้งขออภัย
ท่านผู้ฟังที่นับถือช่วยปรบมือกันหน่อยสิ ท่านผู้ฟังที่นับถือช่วยปรบมือกันหน่อยสิ
แม้ท่านให้เกียรติกันแบบนี้รู้สึกมีกำลังใจ
แม่ท่านให้เกียรติกันอย่างนี้รู้สึกว่ามีกำลัง เออก็กำลังยังไงก็ไม่ชายแข็งขันก็กำลังอย่างนี้สิ
เมื่อกี้ยังไม่ออกบอกไม่ค่อยได้ อีกสักครั้งได้ไหม
พวกเราทุกคน เริ่มต้นได้หรือยัง
แด่บรรดาท่านผู้ฟังท่านกำลังให้อภัย
ท่านปรบมือกัน